เริ่มเลย
อ่ะสองหนุ่มค่ะกับความน่ารักของแฟนๆเมื่อวานนี้เล่า moment ให้ฟังหน่อยโอ้โห
อ่ะ
ที่จอดรถงาน
fansign เมื่อวาน
fansign
อ๋อใช
โอ้โหเธอกิน่พื้นที่แบบปิดไปหมดเลย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างเล่า moment ให้ฟังหน่อย
ก็ดีใจครับเป็นกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับแบบเขาเรียกว่าไงนะซึ่งหน้าเลยอะแบบระยะประชิดเลยครับใช่แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
ใกล้ชิดเนาะ อืม
ได้รับพลังบวกเยอะมากเลยครับก็จะมีแฟนคลับบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากนะที่แบบโฟร์ทเป็นศิลปินแล้วก็เป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกขอบคุณเหมือนกัน
อืม
เขาเรียกอะไรถือโอกาสตรงนี้ขอบคุณแฟนคลับเหมือนกันที่ support ผมอะไรเงี้ยแล้วก็เจมีไนน์ด้วยครับพวกเราสองคนรู้สึกว่าดีใจมากที่มีพวกคุณอยู่นะครับผมก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมพยายามแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับผมสร้างผลงานมาให้ทุกคนสนุกกันนะครับ
เจมีไนน์อะลูก
ครับผมก็ดีใจครับดีใจไม่ได้ไป งานอย่างนี้นานมากๆแล้วครับแล้วครั้งล่าสุดที่ไปผมเห็นหลังจากที่เสร็จงานใหม่อะครับเขาจะ มีเทรนใน Twitter อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเขา เหมือนจะเอารูปตอน2 ปีก่อน
อืม
ที่ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะมีแฟนคลับอยู่สี่ห้าแถวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เออตอนนั้นยังนิดเดียวอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่
เป็นวันเกิดผมพอดีด้วยนะจำได้เออ
เออเป็นวันเกิดพอดีด้วยแล้วอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ พอได้กลับมาแล้วพอได้มาดูว่าแบบเออเราเติบโตขนาดไหนเรา แบบเรียกว่าอะไรมีคนที่ support เราเยอะขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจถึงแม้ว่าจะมีแบบบางคนอ่ะไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแบบ
อืม
มันรู้สึก appreciate ตัวเองไหมการเติบโต
ตลอดอืมอืมใช่ รู้สึกเติบโตขึ้น ในสายอาชีพ
นี่แต่ความฮอตของเราก็ยังถูกพูดถึงใน
ครับ
part ที่ไป fashion week มาบอกพวกเธอเป็นระดับ 20 ตัว top ที่แบบโอ้โห
เอาเยอะ
ระดับโลกนะจ๊ะเธอจ๋
ตัวท็อป
ผมชอบคำถามพี่จริงเลยสุด
า
มีอิทธิพล
ยอด ชอบคำถามพี่
แต่งมาแล้วลูกแต่ง
อ่า
เออเป็นไง
มาแล้วอ่ะ
อะไรครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเราถูกแบบหมายถึงว่า
เออรู้ยังไงครับ
influ หลายๆท่านยกให้เราเป็นหนึ่งใน20คน
อ่า
ในระดับโลกเลย
ที่จริงดีใจมากเลยครับเราก็เป็นแค่แบบ เด็ก เด็กไทยคนไหนก็ไม่รู้ที่แบบ
มีใครคนไหนก็ไม่รู้
อยู่ดีๆแบบมีชื่อเสียงมีผลงานแล้วมีคนติดตามอะไรเงี้ยแล้วพอได้ไปงานแบบใหญ่ๆแบรนด์แบบดังๆต่างประเทศแล้ว สามารถแบบเป็นที่เขาเรียกไงเป็นที่รู้จักแล้วเป็น
อืม
สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยหรือว่าทำให้แบรนด์เนี่ยมีคนพูดถึงมากก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็นั่นแหละ
พูดถึง
ทำงาน ไม่ว่าแบรนด์ไหนก็ตามก็เต็มที่ครับก็พยายามทำให้แบรนด์นั้น พึงพอใจมากที่สุดแล้วก็เราก็ ดีใจที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเป็นยังไงลูก
ครับผมอันนี้คือ
ความรู้สึกความรู้สึกที่แบบเป็นติด
ที่เราติดอันดับ
อ๋ออันนี้ของที่ไปอเมริกาป่ะครับใช่ทอมมี่ใช่ไหม
อันดับ ใช่ครับ ใช่
อ๋อเออดีใจมากๆดีใจมากๆเป็น โอกาสที่ได้ไป fashion week แบบที่อเมริกาครั้งแรกครับแล้วก็ได้เจอพี่ๆศิลปินมากมายที่ไปที่นั่นครับแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาเห็นว่า character ของเราหรือว่าความเป็นตัวเราเหมาะกับแบรนด์ของเขาที่เขาจะให้ใส่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ถูกเลือกหรือว่าได้ถูกเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้ถูก เป็นเป็นตัวแทนของไทยที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเราก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเหมือนกันที่ได้ไป
ตัวแทน
represent ความเป็นไทยที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาได้รู้จักไทยแลนด์มากขึ้น
นี่แฟชั่นสำหรับเราเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
แฟชั่นเหรอ
เออมันขนาดไหนมัน เลิศแค่ไหนคะ
อะไรครับเลือกแค่ไหนคือ
เออ แฟชั่นของเราไงเราชอบแนวแบบไหนเออ
ก็คือแต่งได้หมดครับผมเป็นคนแบบว่า
เป็นคนเท่เนาะ
blend in ใช่ blend หล่อก็ได้
ไหนก็เอาอยู่
เซ็กซี่ก็ได้น่ารักก็ได้ก็เหมาะสำหรับทุกแบรนด์เลยนะครับผมก็ตอนนี้หัวใจยังว่างอยู่นะครับ
เออ หัวใจยังว่าง
รอแบรนด์
ไอ้เกี่ยวอะไรกับแฟชั่นอ่ะ
ไม่รอแบรนด์อื่นมาเติมเต็มอยู่เนี่ย
อ๋อ อ๋อหัวใจอ๋อ โอเคครับผม
ใช่ใช่
เดี๋ยวปรึกษาอะไรกันนะ อะไรนะครับ
ปรึกษาอะไรปรึกษาอะไร
ผมเหรอแฟชั่นเหรอ
เออ
อ๋อที่เราสัมภาษณ์เคนโดใช่ไหมโอ้ยดีใจมากๆครับเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ เรียกอะไรเป็นเกียรติเป็นศรีของวงตระกูลผมมากเลยครับ
เกี่ยวสิ
เออเป็นคนไทยคนแรกอะ <laughs> เออดีใจมากๆแล้วก็ ตอนนั้นเกรงมากๆเพราะว่าตื่นเต้น ไม่รู้ว่าเขาจะแบบfriendly ไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยเขาเป็นถึงแบบ The Kendall Jenner you know
อืม
แล้วก็ดีใจครับเพราะว่าพี่เขาน่ารักมากแล้วก็ เขาก็พยายามทำให้เราไม่ตื่นเต้นแต่ยังไงเราก็ตื่นเต้นอยู่ดีครับ <laughs> ก็ดีใจครับที่ได้เป็น ตัวเลือกของ L'Oreal ที่ได้ไปครับ
แต่เขาบอกว่าเราดูแบบเจนสนามมากเลยนะ
เออ
จีนถามว่า
ดูแบบไม่ตื่นเต้นเก็บเก็บเก็บไว้ได้
วางตัวไงวางตัวโน่นนี่นั่น
ผมเห็นเขานั่งไขว่ห้างอะไรอย่างเงี้ยชิวๆผมก็อ๋อโอเค งั้นเอาบ้างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะดูเก่งไปใช่ใช่แต่ก็
เออ
เก่งเก่งเก่ง
เออน้อยอ่ะผมไม่ค่อยได้ไปสัมภาษณ์ใครอ่ะแล้ว ก็สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งก็เนี่ยมีเซอร์พอลสมิธอย่างเงี้ยคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ เนี่ยเคนโดเจนเนอร์อีกคนนึงว่ามีแต่ภาษาอังกฤษ <laughs> ภาษาไทยไม่มาเลยแต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับใหม่ๆดีครับ
อ่ะเธอบ้างค่ะล่าสุดก็ไปคอนเสิร์ตที่เกาหลี
คาเรียมา
อ๋อใช่ครับไปเกาหลีมาครับก็สนุกดีครับ
<laughs> จบแล้วเหรอ
นิดนึง เราอีกนิดนึง
ขออีกหน่อยนึงได้ไหม
อ่าเล่าเหรอ
เธอร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วยอ่า
ใช่ใช่ครับร้องเพลงเป็นของพี่บูวินอะไรเงี้ยเขาเป็นมีเนื้อภาษาต่างประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าไปเกาหลีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
อ่า อยากร้อง
เออภาษาเกาหลีดีกว่า
อืมงั้นเดี๋ยววันนี้โฟร์จะร้องให้ฟัง
ร้องเพลงภาษาไทย
ไปก่อน ยากไหมยากไหมด้วยคำของเขาที่ต้องออกเสียงต่างๆนานา
ก็ <laughs> ยากครับก็ให้เพื่อนช่วยอะไรเงี้ยเพื่อนที่สามารถแบบพูดภาษาเกาหลีได้อะไรเงี้ยช่วยแต่ว่าก็นั่นแหละก็งูปลาปลาครับเพราะว่าก็ไม่ได้ค่อยมีเวลาเตรียมเพราะว่ากลับจากกัมพูชามา
อืม อืม
เห็นกว่าจะขึ้นคือซ้อมตลอดเวลาแบบว่าเหมือนคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลาสนามบิน
ซ้อมตลอด
คุยอยู่คนเดียว
อะไรเงี้ย
แล้วไม่ได้เอาหูฟัง
อันนั้นเขาซ้อมหรือเขาคุยกับตัวเอง
คือตลกมากเลยผมไม่ได้เอาหูฟังไปไงผมไม่มีหูฟังไงแล้วโทรศัพท์ผมอ่ะก็แตกแล้วถ้าจะเห็นนะโทรศัพท์ผมก็แตกแล้วผมก็ฟังอย่างเงี้ยปุ๊บฟังไปฟังมาร้องเพลงปุ๊บโทรศัพท์หล่นแล้วหล่นอีกอะไรเงี้ยก็ตลกดีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ซ้อม
สงสารสงสารโทรศัพท์
ก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับใช่
เออเป็นไงผลออกมาพึงพอใจไหมแฟนๆแล้วเขา
ก็ไม่รู้ว่าพึงพอใจไหมต้องถามแฟนคลับว่าชอบไหมอะไรเงี้ย
อืมแต่เราก็เตรียมบินไปอีกหลายๆที่ใช่ไหมคะเห็นว่ามี fan meet
เดี๋ยวล่าสุดจะไปเวียดนามครับ
ด้วย อ่าเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ใช่เวียดนามวันที่18ตุลาวันเกิดผมพอดีครับ
อ่า
ก็อาจจะไปฉลองที่นู่นเลยครับ
อืม
ใช่
ใช่ใช่อันนั้นเป็น Run the World Concert ครับ
เตรียมพร้อม ครับ
ใช่ก็ที่ไทยเราจัดไปแล้วใช่ไหมก็จะเป็นแบบเรียกว่าอะไรทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะไปหลายๆประเทศครับก็น่าจะได้เจอกันนะสำหรับใครที่อยู่
สเกลใหญ่ขึ้น
ต่างประเทศนะครับผม อาจจะได้ไปเจอนะจ๊ะ
เออ
มันจะมีความพิเศษอะไรขึ้นมาจากคอนเสิร์ตที่เราเคยแสดงไหม
แตกต่างจากที่ไทยไหม
แตกต่างจากที่ไทยไหมเหรอก็
เผื่อแฟนคลับไทย
เราก็จะพูดภาษาอังกฤษมากขึ้น
อ่า งั้นไม่ได้ไปละ
โอเคเลย
ฟังไม่ออก
<laughs>
ฟังไม่ออก
แล้วก็จะมีโชว์ที่อาจจะได้
ปรับเปลี่ยนเนาะ
แบบมีปรับเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็จะมีโชว์ที่อยู่ในไทยแล้วก็เป็นแบบเรียกว่าอะไรอยากโชว์อีกที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
โค้ชจะไปโหนเชือก
พี่โฟร์ยังมีงูจงอาง
ไปโหนเชือกที่โน่นเนี่ย
อะไรที่นู่นไหมคะ
ยังต้องมีอยู่ไหมงูจงอาง
จงอางอีกไหม ไปคุยกับงูต่างประเทศ
ก็ไม่ไหวเอาแล้ว โอ้ทุกประเทศแต่ว่าถ้าสมมติมันทำได้อะผมจะทำเลยนะ
เออ
ถ้าสมมติว่าสถานที่มันพอหรือว่าอุปกรณ์มันพร้อมอะผมจะทำให้ดูเลยนะ
เออ
ทำได้แต่ว่าต้องรอดูก่อนว่า
โฟร์โฟร์หรือทาซาน
สถาน
นี่ไงเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเป็นชักเกยอร์กับ
เออเจมีไน
เจมีไนน์แทนมันจะได้ไม่ต้องไปโหน
น์
ชักกะเยอะ
อันตราย ชักเกยอร์
ได้
นี่คอนเสิร์ตหรือว่าอะไรงานกีฬาสี
ได้ได้ได้
เออเออ
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นครับ
อืม
แล้วเพลงเวียดนามจะมีบ้างไหมเพลงเกาหลีก็มีแล้วเพลงเวียดนามสักหน่อยไหมลูก
เวียดนามบอกโอ้ ก็ดูก่อนครับว่าร้องได้ปะ
เดี๋ยวคราวนี้ให้เจมร้องไหม
ฮะ
เออรู้ไหมคุณ
รอบนี้เป็น
ได้
ร้องรู้ไหม
อ๋อ
ให้ร้องเวียดนามแล้วก็
เออ
อ่า
เออ
เต้น
เออ
ไม่ได้ง่ายๆเนาะ
เออ
เออ
เอ้ยแต่อีกหนึ่งเรื่องในโซเชียลมีคนแซวเจมีไนน์ว่าแบบไปแซวพี่เก่งเขาบอกว่าน่ารัก
เออ พี่เก่งนะ อ๋อพี่
อ๋อ
ใช่ป่าวะ
เก่งฮาริสเหรอครับ
เก่งคณิตเก่งคณิตเก่งคณิต
เออใช่
อ๋อใช่เขาเห็นเขาโพสต์รูปใหม่ไงก็แบบหล่อลิฟต์เอาไม่ลงแล้ว
เออน่ารักใช่ไหมเออ เออเห็นว่ามีชวนจะ
แต่ปรากฏเขาอยู่ชั้นหนึ่ง <laughs> ก็เอาไม่ลงแล้วแหละ
เออ
อ่า
จริงๆมีชวนเขาจะชวนเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวน่าจะได้ร้องเพลงเลยนิดนึง
อ่า ชวนเรา
ดูมีพิรุธใส่กัน
ไม่ดูมีพิรุธใส่อ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อยค่ะให้แฟนได้ติดตามหน่อยเพลงด้วยเพลงจะ
เพลงของเราสองคน เพลงของเราสองคน
ทั้งคู่เกือบจะ4 ล้านแล้ว
อ๋อเห
ใช
อ่ารวม
รอ
่
กันใช่ไหมเสือ
ไม่ไม่ไม่
คนละ 4 ล้านคนละ4
ยอก
คนละสีคนละสี
ล้านอ่ะ
โอ้จริงเหรอครับ
ใกล้จะ4 ล้านแล้วทั้งคู่เลย
จริงเหรอ
เฮ้ยฉันเช็คมาเธอ
พูดจริงปะเนี่ย
แล้วเขาจะโกหกเธอทำไมล่ะ
อ้าวจริงเหรอครับ
เออ
ก็ขอบคุณมากเลยขอบคุณที่support กันนะครับผมก็
อืม
ตั้งใจผลิตผลงานเพลงมาให้ทุกคนฟังครับ แล้วก็มีคนฟังก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ หรือว่า เป็นดารา
เออ
มากหน้าหลายตานะครับที่
ท่านที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออ คือก็
อ่ะ
ที่เข้าร่
หลุดเส้นหลุดเส้นละ
วมเพลงเขาเรียกอะไรเข้าร่
เออ challenge challenge
วม challenge
challenge
challenge challenge
เพลงง้อนะครับ ก็มีพี่ๆไอดอลมีพี่
เออ
เออ
ศิลปินนะครับเต็มหมดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่support ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ support พี่เหมือนกันนะครับ ผมดูทุกคนเลยนะครับ ผมรักพี่ทุกคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ไม่
ได้
อ่ะ
มีคำถามหนึ่ง
คำถามเลยครับ
เอาแล้วไม่ถามวันเกิด
คำถาม
วันเกิดครับ
เออวันเกิด
วันเกิด
เอาวันเกิดผมนะครับ
ใช
เอออ่ยากได้อะไรลองบอกลองแกล้งๆบอกดู บอกคนข้างๆ
อะไรครับ
คนข้างๆมีอะไร
ผมพี่ผมไม่ได้อยากได้อะไรเลยครับรู้สึกว่ามันพอแล้วแหละแต่ว่า
อ่า
มันพอแล้วเหรอ
โอ้ยมักน้อยมากมันพอแล้วล่ะเออ
รวยจัง
รวยแล้วรวยแล้ว
เออ
อยากได้บ้านสักหลังหนึ่งอะ
โอ้
เอาบ้านกูไปเลยไป
เอาไป
ไม่ได้อยากได้อะไรครับ ก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว แล้วก็มีความสุขแล้วครับก็
ครับผม
อยากได้อะไรเหรอ อยากให้ อยากไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษแล้วครับรู้สึกว่ามันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อย่างรอบที่แล้วเราให้กอดเจมีไนน์รอบนี้เรา
โอ๊ยพอแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
พอแล้วเพราะทุกวันนี้แฟนคลับยังทวงอยู่เลยที่วันเกิดเจมีไนน์บอกว่าหอมครบหรือยังหอมเหลืออีกกี่ทีอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ปวดร้อนแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเจมีไนน์มันเอียนไง
เออ
เออเอียนเหรอฮะเจมีไนน์
อะไรนะ
กลับมาเรื่องเพลง
ไม่เดี๋ยวมันจะแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมันจะ
บ่อยเกินใช่ไหม
บ่อยเกินเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวไม่เป็น secret
เออใช่เดี๋ยวแบบแฟนคลับเบื่อไง
เดี๋ยวน้องจะโมโหเอาเดี๋ยวน้องจะโมโห
น้องหู
โมโห
อ่ะเมื่อกี้เรายังไม่ได้ให้
อย่ามาจับหนูนะ อย่ามาจับหนู
เอา สุดท้ายเมื่อกี้พี่เจยังไม่พูดถึงเพลงเลยเออฝากเพลงหน่อยฮะ
ครับครับ ครับก็เหนื่อยหน่อยนะครับสวัสดีครับก็ ไปฟังกันได้นะครับผมก็นั่นแหละเหมือนของโฟร์ทเลยก็เห็นคนที่เต้นกันตามโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เต้นกันนะครับแล้วก็มีเพลงใหม่ๆกำลังจะออกมาอยู่ครับก็
ว้าว
ฝากติดตามด้วยนะครับผมว่า จะเป็นเพลงแนวไหนนะทั้งคู่เลยครับทั้งคู่เลยแล้วก็
โอเคค่ะ
อ่า
เอาละ
<laughs> เอาละ
อ่ะ insert ค่ะ insert